สวัสดีครับ ตอนเย็นของวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาแนะนำท่องเที่ยวอย่าง ระนองแคนยอนนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของบ้านทุ่งคา อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนองครับ เดี๋ยวผมก็จะพาแนะนำพื้นที่โดยรอบนี้เลยละกัน เริ่มต้นตั้งแต่พื้นที่ลานจอดรถณจุดนี้นะครับ ตรงพื้นที่ลานจอดรถก็จะมีห้องน้ำให้บริการนักท่องเที่ยวด้วย จะตั้งอยู่ติดกับถนนหลักเลยนะฮะ เส้นนี้ ตรงโซนด้านนี้ก็จะมีร้านค้าของพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่ให้บริการนักท่องเที่ยว ตอนนี้ยามเย็นเวลา 4 โมงกว่าครับ ฝนตกโปรยปลาย ตรงด้านหน้าผมตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่ท่องเที่ยวของตำบลหาดส้มแป้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินเข้าไปตรงโซนด้านในนะครับ พาชมบรรยากาศของต้นไม้สวนหย่อมณจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเดินตรงไปก่อนละกัน ตอนนี้ฝนตกโปรยปลายครับ ด้านหน้าก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพนะครับ ขุมเหมืองเก่าเล่าความหลังนะฮะแอดหาดส้มแป้น จุดนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพเหมือนกันนะฮะ ระนองแคนยอน บึงน้ำสีเขียวณจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมเดินมาทางด้านนี้ก่อนดีกว่านะฮะ ใต้ร่มไม้ใหญ่ จะมีเก้าอี้นั่งนะฮะให้บริการนักท่องเที่ยวด้วย จุดนี้ก็จะมีเครื่องเล่นเด็กด้วยนะครับ เดี๋ยวเดินมาทางด้านนี้นะครับ ก็จะเห็นมีโต๊ะเก้าอี้นะฮะที่นั่งใต้ต้นไม้ ด้านหน้าก็จะเป็นประกาศองค์การบริหารส่วนตำบลหาดส้มแป้นนะครับ ข้อมูลตามนี้ ถ้าเป็นช่วงเย็นเวลาปกติเนี่ย น่าจะบรรยากาศดีนะครับ มากินลมชมวิวณจุดนี้ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินมาทางด้านนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นบันไดเดินขึ้นไปนะฮะ ท่ามกลางป่าไม้ต้นไม้นะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำข้อมูลเกี่ยวกับระนองแคนยอนณจุดนี้นะครับ เมื่อมาแนะนำก็ต้องเดินมาทางด้านนี้ดีกว่า ระนองแคนยอนตั้งอยู่ในหุบเหมืองเก่าบนเขานะครับ เป็นภูมิประเทศที่เกิดจากการทำเหมืองแร่ โดยใช้น้ำฉีดไล่ดินเพื่อแยกแร่นะครับ หลังจากเลิกทำเหมืองแร่แล้ว น้ำที่ฉีดก็จะชะล้างหน้าดิน หายกลายเป็นแอ่งลึกลงไปนะครับ ตามที่เห็นณจุดนี้นะครับ กลายเป็นหนึ่งในความมหัศจรรย์จากธรรมชาติ รายล้อมไปด้วยหน้าผาดินและหินสูงใหญ่มากมาย มีความร่มรื่นจากต้นไม้น้อยใหญ่ ประกอบกับมีตาน้ำล้นขึ้นมารวมกับน้ำฝนที่ฝนตกชุกนะครับ เกิดเป็นแอ่งน้ำมรกตสีเขียวขนาดใหญ่ตามที่เห็นนี้นะครับ สวยงามและแปลกตา บางคนเรียกแอ่งน้ำแห่งนี้ว่าบึงมรกต ดังนั้นระนองแคนยอนจึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนและก็การถ่ายรูปภาพสวยงามนะครับ มาท่องเที่ยวได้ทั้งวันนะครับ แต่ว่าอยากจะให้มาในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นดีกว่า เพราะว่าช่วงกลางวันก็อาจจะร้อนนะครับ เมื่อผมอยู่ตรงจุดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาลงไปอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำนะฮะ เหมือนมีบันไดเดินลงไปใกล้ชิดบึงน้ำนะครับ เดี๋ยวพาเลื่อนชมบรรยากาศนะครับ เลื่อนจากทางซ้ายมือไปทางขวามือนะฮะ บึงน้ำสีเขียว บึงมรกตนะครับ จุดนี้นะครับเป็นทางเดินลงไปนะครับ มองพื้นที่นะฮะ ที่ตกแต่งเป็นสวนหย่อมดูร่มรื่นสวยงาม ตอนนี้ฝนตกโปรยปรายครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นบันไดเดินลงไปครับ แล้วก็พาชมบรรยากาศนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินไปทางด้านนู้นนะครับ เป็นไฮไลท์จุดเช็คอินนะครับ เดี๋ยวชมปลาตรงเบื้องล่างนี้หน่อยนะฮะ เห็นแม่ค้าแนะนำซื้ออาหารปลาให้ปลาณจุดนี้ได้นะครับ แม่ค้าแนะนำน่าจะเป็นชุดละ 20 บาทครับ แล้วมองตรงไปทางเบื้องโน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาซูมเข้าไป ตอนนี้ฝนตกโปรยปลายนะครับ ก็จะเห็นเหมือนเป็นทะเลหมอกนะฮะ แท้จริงแล้วก็อาจจะเป็นฝนตกโปรยปลายบนภูเขาต้นไม้สีเขียวนะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินไปทางด้านนู้นเลยดีกว่า หลังจากนั้นเดี๋ยวผมพาเดินไปทางด้านนี้เลยละกันนะฮะ ผมคงไม่พาเดินขึ้นบันไดไปนะฮะ เดินลงมาทางขวามือจุดนี้นะครับ จะเป็นทางเดินไม้ที่ยื่นเข้าไปในพื้นที่ของบึงน้ำสีเขียวนะฮะ เป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพ แล้วก็มีการให้บริการเสื้อชูชีพนะฮะ แล้วก็อื่นๆด้วยเกี่ยวกับการเล่นน้ำจุดนี้นะครับ มีจักรยานถีบด้วย มีโต๊ะที่นั่งนะฮะสำหรับให้บริการนักท่องเที่ยวด้วย มีเสื้อชูชีพให้เช่าด้วยนะฮะ มีเรือนะฮะ มีเรือถีบด้วย ตรงนี้ก็จากที่อ่านตามป้ายก็จุดให้บริการ เรือระนองแคนยอนนะครับ อัตราค่าบริการเรือคายัก 120 บาท 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เรือปั่น 120 บาท ก็ 1 ชั่วโมงด้วยเช่นกัน เดี๋ยว พาเดินมาทางด้านนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปยังจุดไฮไลท์นะฮะ จุดเช็คอินถ่ายภาพ มองกลับไปยังจุดที่ผมเดินผ่านมา เมื่อกี้ฝนจะตกหนักกว่านี้นะฮะ ตอนนี้ฝนโปรยปลายผมก็ถือโอกาสมา ถ่ายคลิปวิดีโอต่อ เดี๋ยวชมตรงเบื้องล่างนะฮะ จุดนี้ก็จะเป็นปลาตัวเล็กหน่อยนะฮะ เมื่อกี้จอดรถยนต์แม่ค้าก็ แนะนำว่าสามารถซื้ออาหารปลาได้นะครับ ชุดละ 20 บาท เดี๋ยวให้ชม น้องปลาในบึงน้ำณจุดนี้ก่อนนะฮะ มองกลับไปยังจุดที่ผมเดินผ่านมาตรงนู้นนะฮะ ตรงที่ป่าชุกชุมครับ เดี๋ยวเดินตรงไป ยังรูปหัวใจนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาเลื่อนชมตั้งแต่ จุดโซนนี้นะฮะที่ให้บริการนักท่องเที่ยว พาชมต้นไม้น้ำสีเขียวในบึงน้ำสีเขียวณจุดนี้ครับ น้ำสีเขียวในบึงน้ำมรกตแห่งนี้ เพราะว่าเป็นสีเขียวมรกต แล้วพามองออกไปยังจุดที่ผม ไปพาชมน้องปลา เมื่อสักครู่นี้นะฮะ จุดนี้นะครับ ปลาก็จะชุกชุมหน่อย ปลาตัวใหญ่ด้วย ยังไงวันนี้ผมก็ขอพาแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวยังระนองแคนยอน สถานที่ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของบ้านทุ่งคา อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง เพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอม เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไปแนะนำท่องเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ